บูโน่ ป็อกบาฝืด ตัดเกรดแข้งแมนยูไนเต็ดเซาท์แธมป์ตัน เกมนักบุญไล่เจ้าทดเจ็บ สองสอง คะแนนความสามารถของผู้เล่นทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เด เค อาร์ หกจุดห้า คะแนน วานบิซาก้า หกจุดห้า คะแนน ลินเดเลิฟ เจ็ด คะแนน แม็กควาย หกจุดห้า คะแนน ลุคชอ หกจุดห้า คะแนน มาติช เจ็ด คะแนน บ็อกบา หก คะแนน กรีนวูด หก คะแนน เฟอร์นัน หกจุดห้า คะแนน แรดฟอร์ด เจ็ดจุดห้า คะแนน มาซิยาว เจ็ดจุดห้า คะแนน คีย์แมนคนสำคัญ อองโตนี่ มาซิยาว และมาคัส แรดฟอร์ด เกมนี้เป็นเกมที่สองดูโอในแดนหน้าของปีศาจแดง โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโดดเด่น ด้วยความเร็วความคล่องตัว บวกกับการไปกับบอลได้ดี ทำให้ทั้งสองต่างผลัดกันสร้างปัญหาให้กับแนวรับผู้มาเยือนได้ตลอด แถมทั้งสองประตูที่ทีมทำได้ในวันนี้ล้วนมาจากความเฉียบขาดของทั้งสองคนนี้แหละ แต่น่าเสียดายโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่ทั้งคู่มีโอกาสได้ลุ้นบวกสกอร์เพิ่มขึ้นอีกหลายครั้ง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูดับความหวังของทีมเยือนได้ และถูกตีเสมอช่วงทดเวลาบาดเจ็บในที่สุด คะแนนความสามารถนักเตะเซาท์แธมป์ตัน แม็กคาที่ เจ็ด คะแนน เบอร์ทราน หกจุดห้า คะแนน เบนเรก เจ็ด คะแนน สตีเฟน หก คะแนน วอลเกอร์ ปีเตอร์ส หก คะแนน โลเมอู หกจุดห้า คะแนน วอร์ดพราว หก คะแนน อาร์มสตรอง หกจุดห้า คะแนน เรดมอนด์ เจ็ด คะแนน อิง หกจุดห้า คะแนน อดัม หกจุดห้า คะแนน คีแมน เนธาน เรดมอนด์ แม้วันนี้อดีตนักเตะของนอริชรายนี้จะไม่มีชื่อเป็นผู้ทำสกอร์ แต่เขามีส่วนสำคัญกับทั้งสองประตูที่ทีมนักบุญทำได้ในเกมวันนี้ แถมยังเป็นคนที่พอจะสร้างความหนักใจให้กับแนวรับของเจ้าบ้านได้ดีที่สุด และบรรดาแนวรุกของทีมอีกด้วย ทำให้ในท้ายที่สุด พวกเขาก็สามารถบุกมามีแต้มติดไม้ติดมือกลับไปได้อย่างงดงามในค่ำคืนนี้ โซชายืนยันไม่คิดเรื่อง drop เด เค อาร์ แม้ก่อนหน้านี้ เด เค อาร์ จะมีลูกเหวอจนทำให้เสียประตูอยู่บ้าง แต่ทว่าทางด้านกุนซือของทีม โอเลกุน่าโซชาก็เผยว่าไม่คิดที่จะให้ drop ในด่านลามะเลยแม้แต่น้อย อย่างที่ทราบกันว่า เด เค อาร์ โดนวิจารณ์ค่อนข้างหนักในช่วงที่ผ่านมา ถึงขนาดว่าถูกเยินยอเกินจริงก็มี แต่อย่างไรแล้วนาโอเล่ก็ไม่เคยสนคำเสียงวิจารณ์ดังกล่าว และยังพร้อมสนับสนุนให้ดาวิด เด เค อาร์ เป็นมือหนึ่งและลงตัวจริงต่อไป ด้วยความสัตย์จริงเรื่องนั้นไม่เคยอยู่ในหัวของผมเลย การ drop เด เค อาร์ มันไม่มีเลยจริงๆ เพราะการจะลงเล่นให้กับแมนยูนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย หัวใจคุณจะต้องเด็ดเดี่ยว เขาเข้มแข็งมาก และเมื่อเขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว ลงสนามไปกว่า สี่ร้อย นัด ซึ่งจะไม่มีทางทำแบบนั้นได้แน่นอน ถ้าคุณมีความกลัวแสงไฟหรือตื่นสนามโอลด์แทฟฟอร์ด สิ่งที่คุณต้องทำเมื่อลงสู่สนามก็คือ การโชว์ศักยภาพของตัวเอง เพื่อได้ให้คนอื่นได้เห็นว่าคุณมีจิตใจที่แข็งแกร่งเพียงใด รวมไปถึงการวางตัวที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย เขาไม่มีข้อเสียตรงไหนเลยคุณเห็นไหม เนมันยามาติดกองกลางแมนยูไนเต็ดเชื่อหากทีมพัฒนาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสที่ดีในการลุ้นแชมป์ในอนาคต ปีศาจแดงเดินหน้าทำผลงานได้ดีซึ่งตอนนี้ไม่แพ้ใครในทุกรายการมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมแล้ว ซึ่งตอนนี้ทีมกำลังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมไปถึง เอฟ เอ คัพที่หลุดเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศ ผมต้องพูดตรงๆมันไม่ง่ายกับการที่อยู่ในทีมของเราเพราะเรามีนักเตะหนุ่มหลายคน ไม่มีนักเตะประสบการณ์ที่กำลังลงเล่นในระดับลีกสูงสุด แต่นั่นเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนถ่ายของทีมเราและผมคิดว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา นักเตะหลายๆคนเติบโตขึ้น ผมต้องระบุไปที่มาคาร์ แรชฟอร์ด อองโตนี่มาซิยาวและเมสันกรีนวูด นักเตะอีกหลายคนเติบโตขึ้นมากพวกเขารู้ว่ามีความรับผิดชอบมากมายพวกเขาต้องการลงเล่นทุกเกม ผมมีความสุขที่เห็นเขากำลังพัฒนา รับผิดชอบ และผมมั่นใจว่าสามารถพัฒนาได้เท่านั้น มันยากสำหรับเราในอดีตที่ผ่านมาเพราะเราไม่คงเส้นคงวาแต่ผมคิดว่าทีมพร้อมมีประสบการณ์มากขึ้นถ้าเราสามารถพัฒนาได้สัก สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็สามารถท้าชิงแชมป์ในฤดูกาลต่อไปได้ แหล่งข่าวใกล้ชิดเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันระบุตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์อยากกลับไปดูเกมฟุตบอลที่โอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อชมผลงานของเมสันกรีนวูดและสกอตแม็กโทมิเน่ แมนยูไนเต็ดกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการไม่แพ้ใครมาแล้ว สิบเจ็ด เกมติดต่อกัน แถมเพิ่งทำสถิติเป็นสโมสรแรกในประวัติศาสตร์ของแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เอาชนะคู่แข่งเป็นจำนวน สาม ประตูหรือมากกว่า สี่ เกมติดต่อกัน ปีศาจแดงกำลังจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือกับเซาท์แฮมป์ตันในวันจันทร์นี้ ซึ่งหากพวกเขาทำได้ ก็จะขึ้นไปรั้งที่ สาม ของตารางทันที ทั้งนี้เดอะซันอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดของตำนานกุนซือปีศาจแดงว่าเฟอร์กี้อยากกลับไปดูผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมในตอนนี้อย่างมาก โดยเฉพาะผลงานของเมสันกรีนวูดและสกอตแม็กโทมิเน่อเล็กมีความสุขอย่างมากที่ฟุตบอลกลับมาลงสนามอีกครั้ง และทิศทางที่ยูไนเต็ดทำได้ตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์ สำหรับใครบางคนที่ยังมีพละกำลังเต็มเปี่ยม เขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด และกำลังมองไปถึงการกลับไปยังโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อมีความปลอดภัย แต่เขามีความสุขกับวิธีการจัดการทีมของโซชา และเชื่อว่าพวกเขาได้มีการพูดคุยกันสองครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์มานี้ เขามีความสุขโดยเฉพาะนักเตะดาวรุ่งอย่างแม็กโทมิเน่กับกรีนวูด เขาคุมยูไนเต็ดมาอย่างยาวนาน ซึ่งมีทั้งดีและแย่ ดังนั้นเขาทราบดีว่ามันเป็นงานที่ไม่ง่าย โดยเฉพาะในตอนที่หลายๆสิ่งเป็นไปได้ไม่ดี เขารู้ว่าโอเล่กำลังแสดงให้เห็นถึงความอดทนและมุ่งมั่น แต่หากยังต้องมีความกล้าในการตัดสินใจที่ยากกว่านี้ ดาวิด เดเคอา ผู้รักษาประตูจอมหนึบเตรียมทำสถิติขึ้นชั้นเป็นตำนานสโมสรให้แมนยูหากได้ลงเฝ้าเสาในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดมันเดย์ไนท์ที่จะรับมือเซาท์แฮมป์ตันคืนนี้ ดาวิด เดเคอา ผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนเตรียมลงเฝ้าเสาให้ปีศาจแดงครบ สี่ร้อย นัด ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นนายทวารที่สองของสโมสรที่สร้างสถิตินี้ต่อจากอเล็กซ์ สเตฟนี่ที่ทำไว้ สี่ร้อยสามสิบสาม นัดในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ทั้งนี้ เดเคอา วัย ยี่สิบเก้า อยู่กับแมนยูไนเต็ดมานาน เก้า ปี คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรได้ถึง สี่ ครั้ง มากกว่าคริสเตียโน โรนัลโด ซุปตาโปรตุเกสอยู่ หนึ่ง ครั้ง พาทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพ ลีกคัพ และยูโรปาลีกอีกอย่างละหนึ่งสมัย แต่โอเลกุน่าโซชา กุนซือชาวนอร์เวย์เชื่อว่าเจ้าตัวยังคงมีความสุขกับการเล่นให้กับสโมสรต่อไป หากได้แชมป์มากกว่านี้ หลังจากมีข่าวลืออย่างต่อเนื่องว่า เด เค อา อาจคิดถึงการย้ายไปอยู่กับทีมที่มีลุ้นความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งปีศาจแดงไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมานาน เจ็ด ปีแล้ว นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือจากตำแหน่งผู้จัดการทีม